Give us a sign.
Are you friendly ถามไปเลยคุยมาคุยมา
Are you friendly?
Fuck you too.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เหมือนคุกที่ควไอ้ทางวิ่งมันกว้างนะ
เออเออถ้าโล่งๆนะพอพอจะพอจะกล้าที่จะเข้าไปเล่นอยู่
ประเด็นคือเวลาผีมันล่าแล้วมันปิดประตูไง
เพื่อน เข้าตู้
อืม
แล้วเกมมันเปิดประตูยากชิบหายเลย
อืมอืมอืม
ไม่ถ้าถ้าประตูบ้านมันล็อกไง
แล้วประตูประตูห้องอ่ะมันมันจะปิดปะ
เราแค่ ประตูห้องไม่ล็อกประตูห้องไม่ล็อกประตู
เปิดได้เปิดได้
อ๋อมันคือมันมันโผล่มามันจะเปิดปกติเลย
ห้องเปิดได้ปกติ เออแต่ประตูประตูหน้าบ้านมันจะล็อกมันจะไม่ให้เราออกบ้านจนกว่ามันจะหันเสร็จ
แน่ใจนะ
ประตูบ้านล็อกอยู่แล้วประตูอื่นไม่ล็อก
จริง ไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยเล่นมาตะคู
เออเรื่องจะจะจบเลยนะ
ไม่รู้ก็ก็คิดว่ามันจะเวลามันมาปุ๊บมันปิดประตูขังเราอะไรเงี้ย
ไม่ไม่งั้นไม่งั้นเราจะแอบผีกันทำไม
ใช่ประตูบ้านอะล็อก
มันมันขังเราไม่ให้ออกเฉยๆ
มันมันขังเราอยู่ในบ้านไม่ให้เราออก
เอาง่ายๆนะ
แต่ว่าในบ้านนะเข้าได้
อ๋อ
ล็อกประตูบ้านประตูบ้านอันเดียว
แต่ห้องแต่ประตูในห้องในบ้านโอเคอย่างนั้นสบายใจแล้ว
เออ
อืม
ก็เป็นถึงบอกมาว่าให้แอบตู้เพราะผีมันเข้าตู้ไม่เป็น
เมื่อกี้ปาล์มจะไปเปิดประตูบ้านอะดิ
ใช่แต่ปาล์มชอบวิ่งไปตายตรงหน้าประตูอะไม่เห็นหลายรอบแล้วแต่แต่ได้เราตอนนั้น
ถ้าเมื่อกี้ปาล์มหักซ้ายเข้าไปเข้าห้องน้ำก็ได้เข้าห้องน้ำก็ปิดได้แล้วก็ปิดไฟก็อยู่ได้
มันมันน่าน่าไอ้ท่าฆ่าผีน่าจะเปลี่ยนบ้างนะมีแต่หักคอเยอะถือมีดแล้วมีดแทงอะไรอย่างเงี้ย
พี่หักคอ พี่หักคอ
โอเค อันนี้คืออะไร smudge stick เอ่อกางเขนแล้วก็
แมรี่โทมัสแมรี่โทมัสแมรี่โทมัส
น้ำดำ ชื่อแมรี่โทมัส อ่ะเหมือนเดิมไปด่วนเลยงานเป็นงานเราเป็นงาน
แม รี่โทมัส
เราเป็นงานรอบนี้เป็นงานรอบนี้เป็นงาน ไป แมรี่โทมัสนะ
ขึ้นชั้นสองเลยนะ
เดี๋ยวผมอยู่ชั้นล่างแล้วผมผมไป search ชั้นล่างนะ กระจายไปได้แค่สองสองคนชั้นล่างสองคนก็ได้ สิบสี่
ประตูไม่ดึง
ผมเดินห้องโถงนะ ห้อง
แม่ลีโทมัสแม่ลีโทมัสแม่ลีโทมัสเฮ้ยเจอเป็นเจอแล้ว
ตรงไหน
อยู่ห้องครัว
ห้องไหน ข้างล่างเหรอ
อ่าฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะ search หาห้องข้างก่อนนะเผื่อเจอกระดูก
เนี่ยเจอแล้วอยู่อยู่อยู่ท้ายห้องครัว
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่พี่ดูกระดูกก่อน
ท้ายห้องเก็บของห้องเก็บของห้องเก็บของ
โอเคโอเค
โยนมาโยนไม้กระเขนใส่ไหมเอ้ย
ไอ้เหี้ยไฟดับเหรอ
ไอ้เหี้ยเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
ปิดไฟอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เล่นกูแล้ว
แล้วแล้วเราเปิดไฟเราเปิดไฟกันเยอะเกินเลยดิคัทเอาท์น่าจะอยู่ชั้นสอง
พี่ก็เออ น่าจะ overload
คัทเอาท์อยู่ชั้นสองห้องขวา
ไหนอยู่ไหนวะ
ชั้นสองห้องขวาคัทเอาท์อยู่ห้องนี้ ทำได้
เมื่อกี้อยู่ห้องไหนห้องห้องในใช่ปะ
ห้องลึกสุดของห้องครัวห้องในสุดของครัว
โอเค
เหี้ยมันไม่มีทางออกข้างหลังด้วย ห้องทางตันนั้นนะห้องนั้นนะ
เจอคัทเอาท์ยัง
คัทเอาท์อยู่ใต้บันไดเหรอวะ
ไม่มี
คัทเอาท์อยู่ไหน
ห้องนั้นทางตันนะถ้าจะถ้าจะหนีก็
ไม่ได้อยู่ห้องข้างในนี้ห้องฝั่งพี่นี่ห้องฝั่งห้องโถงข้างในขวามือเข้ามา เดี๋ยวพี่ดูก่อน
หนีวิ่งขึ้นชั้นสองเข้าห้องน้ำก็รอดแล้ว
อยู่ห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย
อืมห้องนั้นอะ
ไอ้เหี้ย มันเดินข้างๆผมวะ
ไม่ผมกำลังหานี่อยู่หาไอหาสวิตช์ไฟอยู่
เออ
ไปเอากล้องมาเลยได้เอากล้องมาเลยคนอีกคนนึงไปเอาเออเอากล้องไปตั้งในห้องเลย
ตั้งแล้วนี่ไง
ใครอ่ะ ใคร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 เดินเข้าห้องผีไปอ่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้
ห้องไหนวะ
พี่เองอะ
ตะปามเห็นประตูอีกข้างๆมั้ยเห็นประตูข้างๆมั้ย
ไม่เห็นแล้ว
ไม่ใช่ห้องผีเออนั่นนั่นใครเจอใครใครเจอใครเจอไอ้หม้อแปลงนั่นอะ
มันเล่นประตูมันเล่นประตูไอ้เชี่ยเล่นประตู
ตะโบสหรือตะลันอ่ะน่ะเปิดเปิดหม้อแปลงแล้วน่ะ
ผมอะทำไมอะ
เปล่าเว้นดูแมปอยู่ไงเว้นดูไม่ได้ออกว่าใคร
ห้องผีไม่ได้อยู่ห้องนั้นไหมเหรอ
หม้อแปลงอยู่ไหน
ห้องผีอยู่นี่ห้องผมนี่ห้องผีอยู่กับผม
เปิดแล้วหม้อแปลงอยู่ห้องไอ้นี่ห้องที่ใครเข้าตามผมมาเมื่อกี้ฮัลโหล
อ๋อห้องนี้เหรอ
เออห้องนั้น
อ๋อเจอละ
ตรงไหนห้องผีอยู่ห้องนี้เหรอ
เออห้องห้องในสุด
นู่นข้างในข้างในเข้าไปข้างในสุด
ห้องข้างในห้องข้างในเอากล้องมาตั้งในตรงนี้เราห้องนู้นห้องนู้น
นี่มีตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้
เอาเกลือ
เนี่ยมีนี้ตัวนึงแล้ว
เอาเกลือกับเอานี่เกลือมาโรย
อีช่างเนี่ยนะ
กล้องทำไมกล้องอ่ะพยายามตั้งแบบขอบขอบมุมอ่ะอย่าตั้งตรงกลางเด็เพราะว่ามันจะได้เห็นกล้องแบบจะได้เห็นมุมกว้างๆหน่อย
เอ้ยเจอกระดูกละ
Are you friendly?
ตรงไหนถ่ายรูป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 กันดูอยู่ไหน
Are you friendly?
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้กล้องมาสัตว์
Freezing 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 freezing
โอเคโอเค
มีมีเอาเอาไม้ไหนกระดูกอะ
Are you friendly?
ไหนกระดูกอยู่ไหน
กระดูกไปหาตะลันเลย
What are you
เอา
อยู่
doing?
อยู่ไหนวะ
ห้อง
ตะลันอยู่ไหนบอกเบนซ์เอ้ยบอก เอ้ยบอกปาล์มด้วย
What do you want?
กูบอกไม่ ถูกว่ะ
What do you want?
เออปาล์มห้องโถงตรงกลางเลี้ยว ขวา
What do you want? What do you want? เฮ้ยทำไมไม่กดพูด Spirit Box ไม่ติดวะ
เนี่ยเหรอ
ตัวตัวบีไม่เหรอ
นี่นี่ตามมาตามมาตามมา
What do you want? What do you want? What do you want?
Attack
Freezing มันมี freezing อ่ะ
เออเดี๋ยวพี่จะเอานี่ไปโรยเอ้ยจะเอานี่ไปเดินวนนะเอาไอ้
ประมาณสติ๊ก
ธูป ธูปอ่ะ
Easy ว่ะ
เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งพูด easy
แล้วไม่ยังไม่ได้เอาของเพิ่มเลย ก็กดเปิดหมายติดได้ป่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
เสียงอะไรวะ
Are you there?
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Hello Are you there?
ไอ้ใครกดไมค์เล่นก็ไม่รู้
What are you doing? What do you want? What do you want?
วนวนวนเวียนวน เวียน
What do you want? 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 มันไม่ตอบอ่ะ Spirit Box ไม่ตอบเลย
เดี๋ยวกันดีไม่จะแล้วก็พูดซะเร็วจะพูดช้าๆดีให้มันตอบคำๆเดี๋ยวผมพูดยูวัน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  มันจะไปเอ้ยเลยมัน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 เลย
You want ทีละคำ อยู่มันอยู่ข้างๆเบนเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันออกเมื่อกี้มันออกเมื่อกี้มันออกติดปะถ่ายรูปติดปะ
มันมันมันอยู่ที่เดียวกับเบนเลย
เฮ้ยติดติดเหมือนจะติดอะติดปะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ก็เมื่อกี้มันยืนทับเบนอยู่อะ
เออไม่ติด
เออเห็นแล้วเป็นเงา
ไม่ติด
เงาป้าป้าเงาป้า
แค่
อ่าอ่าเมื่อกี้มันเลอใส่
แค่ใส่เบนละ
เฮ้แมรี่แมรี่ are you here
เดี๋ยวขอไปเอากล้องก่อน
แมรี่
ขอไปเอากล้องก่อน
ไอ้เหี้ย freezing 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 freezing
บอก freezing บอกแล้ว
freezing บอกไปแล้ว
มีแล้วนะ
มี freezing อย่างเดียวที่เห็นตอนนี้
เป็นไงยืนยืนตอบในห้องผีอะ
เดี๋ยวขอดู ghost orb หน่อยเอ้ยดู ghost orb หน่อย
ปิดปิดไฟหน่อยปาล์ม
เหลือ อี เอ็ม เอฟ อะปาปิดไฟในห้องหน่อยห้องผีอะ
ห้องผีปิดแล้ว มีแต่ห้องหน้าห้องผีอะไม่ได้ปิด
ปิดตูปิดตูด้วยปิดตู ด้วย
Mary where are you Mary where are you
ทำไมตอบสปาร์ลองคุย spirit box ดิมันทำไมมันพูดแล้วมันไม่
Mary where are you
ไม่อยู่ฝั่งซ้ายมือ
Mary are you here
ไอ้ อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่มีใครเอาไปใช่ไหม
อี เอ็ม เอฟ เมื่อกี้เอาไปแล้วแป๊บนึงยังไม่ได้วาง อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้เอาไปพี่เอานี่ไงพี่เอาทูบไปไง
Mary Mary why you die
Why are you here? You looking for Kenobi?
ไม่มีว่ะเดี๋ยวจะเอากล้องเอ้ยเอาไอ้ spirit box ไปอัน นึง
Mary Mary chill chill chill
เฮ้ยมันล่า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 ถ่ายรูปจะปะ
ให้ไปล่ามาล่า
ติดละ
ตะปามตะปามตามมาตะปามตามมาตามมาเนี่ยตามมาเนี่ยตามมาเนี่ย
เอ้ยมี ghost orb นะ
ตะปามตะปามวิ่งถอยมาดิวิ่งถอยมาวิ่งถอยมาอย่า
อย่าไปอยู่ใกล้มันมาก
อย่ายืนเฉยๆ
เออมันถือเคียวมันถือเคียวมันถือเคียว
วิ่งถอย
ถ่ายแล้วถ่ายติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
โอเคโอเคโอเคหาที่หลบเลย
ลงพังไงวะเนี่ย
มี ghost orb นะ
กูขึ้นชั้นสองแล้วจังหวะเนี้ย
เห็นเห็นห้องหน้าชั้นสองมาห้องแรกอะ
อืมห้องน้ำอ่ะนะ
ห้องน้ำอะ เปิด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 เข้ามาเลย ปิดปิดประตู เออได้แอบ อย่าไปแอบหน้าประตูอย่าให้ตัว
Are you here?
ทะลุออกนอกประตูไปอะมันจะเห็น
Come here. Come here.
แล้วกางเขนได้วางป่ะกางเขนได้วางไหม
ไอ้เชี่ยนั่งข้างห้องส้วมจะ
What the fuck?
วางวาง
อ้วกเลยกู
Come here.
ภาพภาพติดแล้วนะ
อ่าอ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันหยุดไล่ผมบอก
Come here. Come here.
ตอนนี้ยังล่าอยู่นะเต็มสิบอยู่นะเต็มสิบอยู่
Come here. Come here.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันยืนเดินอยู่
หน้าห้องเลยว่ะ
หน้าห้อง
เต็มสิบเต็มสิบอยู่ยังหันอยู่
Come here. ห้องไหนวะ ปาล์มอยู่ชั้นไหน
มันอยู่มันมันอยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบนมันอยู่นะโอเคมาแล้ว
เออลงแล้ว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 
เกลือเกลืออากากเกลือ
<laughs> เหมือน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 
โอ้มันตัดไฟด้วยเฮีย
เฮียล้อเลียนผี
มันนี่นะมันมันเป็นผีเคียวอ่ะผียายแก่ผีเคียวอ่ะ
เยี่ยว
มันเกิด spawn ตรงไหนพี่จะไปเอาเอาที่ไปวางเอากางเขนวางตรง spawn
ในห้องเลยเดินออกมาจากในห้อง
อ่ามานี่มานี่ตามมา follow me follow me follow me ดู
ขนาดมาปาล์มตรงนี้เหรอ
เมียเมียเมีย ห้องครัวนะณจุดเกิดเหตุอยู่ตรงนี้เลยมันสปาวตรงนี้เลยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
เนี่ย
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง ปาล์มเอากล้องมาตั้งให้มันเห็นได้ดิดิเอากล้องเอาตั้งให้มันเห็นในสมุดดิ
เออ แต่ว่ากล้องอะ ไอ้เฮียเล่นกูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไร
ไอ้เฮียตกใจหมดที่จะต้องไปยึด
Give us a sign.
Are you friendly ถามไปเลยคุยมาคุยมา
Are you friendly?
Fuck you too.
เฮ้ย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 ห้าแม่งแห่แม่งแห่แม่งแห่แห่กูเลย
คนเยอะไง คนเยอะไง
เข้าไปคุยเข้าไปคุยเข้ามาเข้าไปคุยมา
Easy man easy
Are you friendly?
เข้าไปคุย ยืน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 ประกบหลังอยู่
Are you friendly? จะปิดประตูทำไมพยายามจะปิดประตูเอ้ยมันล่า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 หันหัน
อยู่ด้วยอยู่ด้วยก็อยู่ข้างๆ
เอ้ย come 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 follow me follow me เอ้ย
หัน หันหัน หัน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 
Barry follow me faster faster เฮ้ยรอเขาหน่อยดิ
หลอกเขาทำไมนะจะให้เขาไปบีบคอนะ
ก็รอทำมะเขืออะไรก็แตกหรอก ปิดประตูแล้วคนสุดท้ายอ่ะเออ
ปิดปิดปิด
ปิดให้สนิทดิเฮ้ย
อย่าไปกลัว ไอ้เหี้ยมันมาหาบางอ่ะ
อ้าวเข้ามาในบ้าน
เฮ้ยมัน มันเข้ามาในห้อง
เบน มันบีบคอเบน
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะหน้าผีเฮ้ยมันประตูไม่สนิทเหรอ
เออน่ะ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นี่แน่เลยว่ะไอ้นี่แน่เลยเวทปะ
ไม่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 มีเวท
เบนตายเหรอ
ต่อหน้าเลยมันเดินมันเดินผ่านหน้าเลย
เออมันเดินเข้ามาในห้องเลยมันเดินทะลุประตูมาเลยเออเห็นแล้วใช่เมื่อกี้พี่ยินเสียงพี่จะทักอยู่ไงจะพูดอยู่ว่าเออได้ยินเสียงประตูข้างใน ผ่านแล้วเอางี้เดี๋ยว
Hey Mary why you kill my friend what the fuck come here
เบนแตกเหรอ
fight me what the fuck
แตกเด่นเลยอะไรอะ
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
มัน spirit box มันไม่ตอบอ่ะแป๊บนะ เหลืออะไรเหลือ quest อะไรเนี่ย
ตัดไฟอีกแล้ว
ตอนนี้เหลือ quest อะไรวะ
ไม่รู้
ไปดูดิรอไอ้ก๊อกน้ำก๊อกน้ำหรือก๊อกน้ำ
แล้วใครเปิดน้ำเมื่อกี้
เดี๋ยวนะฮัลโหล ไอ้ใครเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครโยนกล่องใครโยนของปลาเหรอ
ว่า
ไม่ได้โยน
ไอ้ไอ้นี่ไอ้กางเขนอะกางเขนมาเอ้ยไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
ใครโยน
เดี๋ยวขึ้นชั้นสองเลยกู
ชั้นสองจะรอดไปเนี่ย
เข้าห้องน้ำก่อนละ
เปิดตู้ก่อนเปิดตู้ก่อนอย่าเพิ่งปิดนะ
ผีผีผีกำลังเดินออกมาจากในห้อง
ห้องอะไรห้องล่างอะนะห้องสปานะ
เออห้องกลางอะห้องกระเป๋า
ทำไมมันไม่ติดกางเขนวะ
มันกำลังเดินเข้ามา
เดินขึ้นชั้นสองป่ะ
ไม่เข้าใจเมื่อกี้มันมันมันยังไงวะทำไมมันถึง มันมีผีที่อย่างนี้ด้วยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผีผีขึ้นบันไดมาแล้วขึ้นบันไดมาแล้วพัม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 
ใช่เหรอ
เอาห้องไหน
มาแล้วมาแล้ว
เข้าห้องน้ำป่ะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าเดินไปห้องข้างๆเดินไปห้องข้าง
ไอ้เหี้ยผมอยู่ห้องข้างพี่อยู่ห้องข้าง
กูอยู่ห้องน้ำ
ๆเอาแล้ว เฮ้ยมันเดินกลับมันเดินกลับแล้วเดินกลับแล้วเดินกลับแล้ว
คำเหี้ย ไอ้เหี้ย
อ้าวหายเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว
ปัก
เมื่อกี้เบนแตกเหรอ
แตกเด็
เบนแตกตั้งนานแล้ว
แล้วใครถ่ายรูปเบนยัง
เบนศพเบนอยู่ไหนอ่ะ
ยังฟิล์มหมด
ไว้มาถ่ายรูปเบนดิเพราะว่าเบนเอาของมาจะได้เผยอิชรัน เนี่ยใครถือกล้องเนี่ยฮัลโหลเนี่ยนะเนี่ย
เออ
เสื้อดำอ่ะใครเสื้อดำอ่ะ
ศพมันอยู่ไหนอ่ะ
มาข้างบนนี่ตามเรามาเนี่ยมาที่เราเนี่ย
ศพเบนอยู่ไหนอ่ะ ไหนวะ
ไอ้เนี่ยอยู่ในห้องเดียวกันเนี่ย
ตายในห้องน้ำอดับอนาถ
เอ้า
อืม
ไอ้เพนตายในห้องนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ
ตายในห้องที่หลอกกัน
ตอนนี้เหลือเบาะแสอันนึงใช่ไหม
ใช่ เป็นแมวไม่น่าใช่แมวอะไร
Freezing
รู้รู้ว่า freezing แต่ว่ามันขาดเบาะแสอีกอันนึงเข้าใจไหม
รู้ปีซิ
อืม
Fingerprint ดูยัง Fingerprint ไม่มีแน่นอน fingerprint ไม่มีแน่นอน
กำลังกำลังจะดูนะกำลังจะดู
เพราะว่าถ้า fingerprint มันเลือกเลือกตัวอะไรไม่ได้
โอ้มันขาดเหลือสอง ข้อสองไอ้ข้อสามกับข้อสี่ยังไม่ผ่านเลย
เหลืออี เอ็ม เอฟ อ่ะ เหลือ อี เอ็ม เอฟ อ่ะ
หรือไม่วะ
มันไม่เหยียบเกลือเลยนะแสดงว่ามันลอย
ใช่ ใช่เหรอมันมีเวทด้วยเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
เวทไม่มีให้เลือกไหมเหรอ
เวทลอยลอยอยู่ชนิดเดียวเหรอ
อืม
ผีอื่นไม่ลอยเหรอ
โอ้โหสมองเราเหลือมันกินสมองว่ะ
ไม่ลอย
เออกินยาหน่อย
แฟนทอมแน่เลย
อืมโมไอ้เหี้ยล่ากูอีกแล้ว
ที่กินสมองที่กินสมองน่าจะแฟน
ล่าอีกแล้วล่าอีกแล้วปาล์มอยู่คนเดียวนะ
ล่ากูอีกแล้วล่ากูอีกแล้ว
ปาล์มอยู่คนเดียวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละมันเดินอยู่น่ะ
เออเออ
มันเอ้ยมันเดินนะ
ไอ้เหี้ยล่าถี่มากเลย
ก็สมองปาล์มเหลือหนึ่ง
เออว่ะ
เหลือหนึ่งเหลือศูนย์กันอ่ะ
มันเป็นแมวปะวะหรือแมววะ
ที่ไม่ลอย
เต็มสิบอยู่นะ
แมวมันชอบที่มืดอะ
เป็นไปได้ว่ะ
แมวมันชอบดับไฟอะมันก็ดับไฟเราบ่อยอยู่นะ
มา
เออ
แมววะ
ห้องไหนนะมาเข้าห้องไหนวะ
ไม่เห็น
ห้องซ้ายห้องซ้ายเข้าห้องซ้าย
ต้องถามเบนซ์
เดินเดินเดินกลับมาบันไดละเดินกลับมาบันไดละบันไดละ อยู่บันไดอยู่บันไดกำลังเดินลงบันไดไป
เออ
เดินลงบันไดกำลังเดิน
มันมีสปายผีปะ
กำกำลังเดินกลับเข้าห้องกำลังเดินกลับเข้าห้อง
ก็ห้องมันอะนะ
เออ อันนี้อยู่ห้องครัวอันนี้อยู่ห้องครัวเดินกลับเดินกลับเดินกลับ
อู้อย่างกากเลย
มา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 เดินกลับมาหน้าประตูหน้าประตูบ้านแล้วหน้าประตูบ้านแล้วหน้าประตูบ้านแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้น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 
มาไวจังวะ
อยู่อยู่หน้าประตูบ้านอยู่หน้าประตูบ้านผีอยู่หน้าประตูบ้านนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้
หน้าประตูบ้าน
มันหัวใจเต้นว่ะ
ยเอ้ยใจเต้นด้วยใจเต้นด้วยใจเต้นด้วย
ขึ้นบันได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 อีกแล้วขึ้นบันไดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่จบไม่จบ
เออเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ยูรันเอ้ยหายละหายละหายละ รอบนี้หันนาน
อ๋อ
รอบนี้หันนานว่ะ เปิดไฟให้รันไปเปิดตารันเปิดเบเกอร์ดิ
อ๋อแต่ป่ามัน
แป๊บนึงเดี๋ยวเดินไปเปิดเบรกเกอร์
ไอ้ spirit box ไปไหนวะจะคุยกันมาอีกรอบดิ เดี๋ยว spirit box อยู่บนรถลืมมา
ไปกินยาปั๊บ
เออมากินยาเลย เดี๋ยวจะเอา spirit box ไปถ้าตารันอยู่คนเดียวมันไล่อีกรอบนี่คือ
ค่า
เป็นแมหรือเปล่ามันดับไฟบ่อยอาจจะเป็นแมได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลเวลแปดนะขึ้นแปด
แต่แมมันไม่ชอบแสงอ่ะ
ลงแล้วลงแล้ว ไอ้เมื่อกี้ใครเอาเนี่ยว่าไอ้ตัวเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ลายมือ
เออไม่ได้เอามา
สแกนดูแล้วไม่มี
ในห้องก็ไม่มีเหรอ
ยูวีอ่ะ ไม่มี
ถ้า fingerprint ไม่มีเดี๋ยวขอดูนะ
น่าจะเป็นวิญญาณอ่ะ
Spirit Box อี เอ็ม เอฟ ล่ะ อี เอ็ม เอฟ เอา อี เอ็ม เอฟ หน่อย อี เอ็ม เอฟ
สมุดสมุดใส่ยัง
สมุดใส่แล้วไม่มีไม่เขียนเอา อี เอ็ม เอฟ หน่อยดิ
ตอบ spirit box ใช่ไหม
ไม่รู้ต้องลองไปไปเอ้ยเดี๋ยวมันเหยียบไปนี่
อ๋อ
มาอีกแล้ว
มันเหยียบไปนี่มันไม่ออก มันเหยียบกางเขน กางเขนผ่านแล้ว quest กางเขนผ่านแล้ว
อืมแฟน
เมื่อกี้เหยียบกางเขนเลย
มันออกมามันต้องปิดไฟนะ
ไม่ไม่คือมันเหยียบกางเขน
มันมันมันตอบ spirit box ไม่ใช่เหรอตอนแรกใช่ป่ะเบนซ์
อืมเดี๋ยวนะถ้า
มันตอบ
ตะปามเอ้ยมันไม่ตอบมันยังไม่มันยังไม่ตอบอะไรเลย
ใช่เหรอปะ
เออ
Ghost Orb มีปะ
เสียงตีนดังตึ บ
Ghost Orb เหรอ Ghost Orb ไม่มีมีแต่เอ้ยมี
ตีนดัง
Ghost Orb มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตอนตอนที่บอกตะปามสมองหมดอะทุกแต่ละคนสมองเหลือเท่าไหร่กัน
สาม
เหมือนกัน
ใช่ไม่ทุกคนนะนะคนอื่นนะนะ
What the fuck
เออหมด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 
พี่เหลือสามอ่ะ
ก็นั่นน่ะ Ghost Orb มี Ghost Orb
มี Ghost Orb มี
งั้นเมย์มันเป็นว่าเอามีกดออฟกดออฟหรอวะ
Ghost Orb Freeze แล้วก็อะไรวะ
มีกด
อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอฟ เหรอ อี เอ็ม เอฟ มีปะ
เดี๋ยวว่าน่าจะเมย์
อี เอ็มเอฟยังไม่ลอง
ก็ลองดิ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็น phantom phantom อะสมองตะปามจะต้องเหลือน้อยที่สุด
What the fuck
แม่มันต้องตอบอะไปดูที่ไปดูที่มันจะตอบไหมเอาลองเดี๋ยวผมจะพิมพ์ผมจะลองพูดอีกที
เพราะว่าตะปามอะ เพราะว่าตะปามไอ้นี่ไหมตะปามเป็นคนถ่ายรูปผีถ้าเกิดมันเป็น phantom นะตะปามเป็นคนถ่ายรูปผีสมองตะปามจะน้อยสุด
แล้วใครมายืนข้างนอกเนี่ย
มีใครยืนข้างนอก
ฮัลโหล
หืม
ใครเนี่ย
อะไร
แล้วปาไปไหนอะ
รอถ่ายไงก็ดูคนเดียวปาล์มอยู่ข้างในนู่นน่ะ
อยู่ในอยู่ในห้องผีอยู่ในห้องผี
ต้องลองพูดหน่อย
อ่า Mary where are you
เฮ้ยเฮ้ยมันโยนของว่ะ
Mary
บดบดโยนโยนขวดว่าเมื่อกี้
Mary
เบนซ์ป่ะ
Mary are you here
ไอ้นี่อยู่นะมันปะเขือแล้ว
Are you here?
เป็น เอ เอฟ เค แล้วนะนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วนะ
มันชื่อแมรี่เหรอวะ
Mary are you here?
แมรี่โทมัสเหรอ
Mary Thomas are you here? เฮ้ยมันออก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 
มันปิดแล้วมันปิดประตูแล้วเอ้ยมาแล้วมาแล้วข้างหลังข้างหลัง ดูอยู่
มันเดินมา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 จากในห้องแล้วเดินมาจากในห้องแล้ว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายไปแล้วไม่เหรอ
รอถ่ายอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันมันเดินวนอยู่ในห้องมันเอ๋อมันเอ๋อมันเอ๋อผีเอ๋อผีเอ๋อ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
Why you so noob Why you so noob Mary Why you so noob
fuck you fuck you
ตามป่ะมันตามพี่ป่ะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ใช่เดินเอ๋ออยู่ในห้องเฮ้ยออกมาแล้วมาแล้ว
เปิดเปิดแค่เราเปิดไมค์พูดแล้วเนี่ย
มาแล้ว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 
พี่มาแล้ว
กำลังจะขึ้นบันไดกำลังจะขึ้นบันได เอ้ยไม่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 มันเดินดูชั้นหนึ่งอยู่มันเดินดูห้อง
เอามันอยู่ไหน
โอ้
ห้องไฟอยู่
กากจังวะ
มาแล้ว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 มาบันไดแล้ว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  ขึ้นบันไดแล้ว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 ไปไหนไปไหนเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หายแล้ว
อ๋อมาดูโซฟามาดูโซฟาลงบันไดลงบันไดลงบันไดแล้วลงบันไดแล้วเฮ้ย dude
ถ้าเปิดไมค์พูดตอนนี้จะเป็นไงวะอยากรู้
I'm here
อะ
over here over here เฮ้ย ghost stupid ghost come here อ่ะไปแล้ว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 
Why you Why you so noob
อ๋อ ถ้าอยู่ถ้า อยู่ <coughs> อยู่ใกล้ประตูแม่งไอ้นี่เว้ย มันยังตึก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 
อ๋อใช่ไงก็บอกมันมันลา
Why you so noob Why you so noob อีเอ็ม
มันแก พี่ว่าพี่ว่านะพี่ว่าเลือกอิมพี่ว่าเลือกนี่ว่ะพี่ว่า
เอฟ ไม่ดังนะ
spirit box ว่ะ
เรื่อง spirit box เออมันตอบยาก
อืมเพราะว่าพอพูดปุ๊บแม่งออกแต่มันไม่ตอบนะ คือแต่มันออกอ่ะ
ตอบยาก
อ่ะ
เป็นเมย์
ยังไงก็
โอ้แต่ดายเบน
เป็นเมย์ไม่
เอ้ยเอาอย่างนี้อีกรอบเอาเอาบ้านมาอีกรอบ
เจ้ามือเจ้ามือเราไปแล้ว ตอบนะตอบนะ
ไปซื้อของมา
ตอบแม่นะ
อ่าฮะ
โอเค
อะไร เลือกอะไรอะข้อหนึ่ง
ไปเลยเอ้า
ข้อหนึ่งเลือกอะไร
freezing
ที่ Ghost Orb
Freezing Ghost Orb Spirit Box
Ghost Orb
Spirit Box ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้พอพี่เรียกปุ๊บมันไอยพอพี่พูดปุ๊บมันไอ้นี่มันมันออกแล้ว
Spirit Box เหรอ เป็นแม่เหรอ
เฮ้ยมันต้องพูดกับเราดิไม่ใช่
อืม ไม่ไม่ก็คือเดา
งั้นปาล์มตอบไม่เหมือนแล้วกันนะเอ้ยอย่าเพิ่งเลือกดิ
เดาว่าเป็นเมน
อ่ะไปไปไปเลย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  ไปดิ
เป็นแม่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 
อะไรวะอยู่บนรถสมองยังรถรวยเหรอ
อืม แม่จริงด้วยนี่ไง
แม่แม่ว่าละ
แม่แม่ได้ได้รูป
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
แม่
ได้รูปได้ร้อยเก้าห้า